เห็ดไข่ครับ โอ้ นี่ครับ นี่ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ สวัสดีน้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ มื้อนี้มาพ้อกับผมอีกแล้วทางช่องเฮ็ดหยังดีวะนะครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเลาะหาเห็ดพี่น้อง สิมีเห็ดหยังแหน่ไปเบิ่งกันครับ มาฮอดเฮาก็เริ่มเคลียร์หาพี่น้อง โอ้ นี่ครับ พ้อแล้วครับ เห็ดกอแดง เห็ดกอแดงครับ ใส่กะต่าเฮาพี่น้อง เคลียร์ต่อกันเลย มื้อวานนี่ผมก็ไปเก็บอยู่เทิงภูอยู่นะครับ แต่ว่าฝนถึงตกแฮง บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ฝนตกบ่แฮงปานใด พาพี่พาน้องมาหา โอ้ นี่เด้พี่น้อง โอ้ย นี่ครับ ดอกบ่งามปานใดพี่น้อง ฝนตกใส่ครับ อึ๊บ นี่ดอกน้อยดอกหนึ่ง เคลียร์เลาะหาไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย คือเป็นบ่มี บ่มีจั่งใดวะนี่ มื้อนี้ฝนตกค่ำครับ โอ้ นั่นเด้พี่น้อง เห็ดไข่ครับ โอ้ ดอกงามอยู่เลยพี่น้อง เพิ่นน่ะ ฝึกฝนใหม่ๆ บ่ทันได้หมานอยู่ครับมื้อนี้ เคลียร์ต่อ เคลียร์ต่อ โอ้ นี่พี่น้อง แต่ว่าไข่น้อยๆมันอยู่ ครับ ไข่เห็ดไข่ครับ น้อยก็เอาตามน้อย แต่มันสิบ่ได้ป่น โอ้ บ่มีอีหลีปีนี้ มิดซีดี โอ้ นี่ครับพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่ มันบานครับ โอ้ นี่พี่น้องครับ ดอกหนึ่งครับ ถืกฝน พอดีงามครับ ใส่กะต่าเฮาเลย โอ้ย หาไปอีกพี่น้อง โอ้ นี่ครับนี่ นี่ เห็ดกอแดงดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับ โอ้ ได้จั่งซี้จัก 20 ดอกเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นนะ งามครับ เฮาก็ได้ป่นหนึ่งครับพี่น้อง ต่อครับต่อ เดี๋ยวพายกะต่าก่อน โอ้ย นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ หาอยู่หากิน โอ้ แต่เก่าแถวนี้เลยครับพี่น้อง มันหลาย ผมมาได้อยู่แถวนี้แหละ แต่ละแกงใหญ่พุ้นน่ะ ปีนี้คือจั่งบ่ทันได้ปานใดอยู่ โอ้ นี่พี่น้อง พอแล้วครับนี่ อึ๊บ เห็ดกอแดงครับ โอ้ ดอกงามอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ นี่พี่น้องดอกหนึ่ง โอ้ ผมมีอีกอยู่บ่นี่ ใหญ่จักหน่อยก่อนครับ แต่เก่าเห็ดกอแดงพวกนี้สิมักเกิดเป็นหมู่ครับ ออกเป็นหมู่ คันเห็นดอกหนึ่งก็เคลียร์หาเรื่อยๆ อาจสิมีอีกครับ ว่าแม่นเห็ด มันบ่แม่นตัวนี้ <laughs> อ้าย บ่มี สามดอก โอ้ ฝนก็ตกรินๆ พี่น้อง นี่ครับ อันนี้เห็ดดินครับนี่ ดอกสีขาวๆ เห็ดดิน ตัวนี้ก็แกงแซ่บครับ แกงแซ่บคือกันครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดดินที่อยู่เป็นหมู่ครับ หมู่คือกันนะครับ นี่พี่น้องดอกหนึ่ง นี่ครับ ฝนก็ตกพี่น้อง ดอกเห็ดบ่ค่อยงามปานใดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งขาวๆ ว่ามันเห็ดบ่แม่น โอ้ย ของเคลียร์ โอ้ นี่พี่น้อง กำลังงามๆ ครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง นี่ เห็ดแดงดอกงามครับพี่น้อง นี่ ตึ้ง พอได้แกงแล้วครับ โอ้ เปียกหมดเนี่ยพี่น้องเอ้ย ฝนตกรินจักหน่อยๆ ครับ นี่แหละครับพี่น้อง ว้าว พอได้แกงครับ กะบ่หมาน บ่หมานปานใดครับมื้อนี้ แต่พอได้อยู่ได้กิน ตามวิถีชีวิตไทบ้านเฮาเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปมื้อนี้พาพี่นุชพาพี่พาน้องหาเห็ดมื้อนี้ ผมขออนุญาตลำลาไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อ เที่ยวหน้ามีเห็ดหยังออก เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องไปหาเลาะเก็บคือเก่าครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องครับ